สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราดีใจมากเลยที่เห็นว่าเรามีผู้ติดตาม 17 คนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนกดติดตามเราเยอะๆเลยเนาะ เราจะได้ทำคลิปลงเพิ่มอีกนะคะ ยิ่งทุกคนกดติดตามเยอะนะคะ เรายิ่งจะทำคลิปสอนแล้วก็คลิปเล่นเกมเยอะนะคะ หรือว่าคลิปปีกสกุชชี่พวกนี้นี่แหละเราจะทำเยอะมาก แต่วันนี้ก็เพื่อเป็นการ ต้อนรับสติกเกอร์ไลน์ของเรานะคะ ฉะนั้นเราจะมาเล่นเกมกันนะคะ โอ้ย ผมเข้าปาก เราก็จะสอนทำสติกเกอร์ด้วย เริ่มจากเกม Roblox นะคะ วันนี้นะคะเราเตรียมตัวที่จะมี mod ทำเองแล้วนะคะ ถ้าถามว่า mod จริงไหมใช่ค่ะ mod จริงค่ะ เราทำ mod เองนะคะ ครั้งนี้จะทำ mod เองให้ได้เลย เพราะว่าเราทำการไปโหลดเกม ไปโหลดอันนึงมานะคะ แอปนึงมา ซึ่งเราอ่านชื่อไม่ค่อยออกมันชื่อยาวมาก ก็ขอไม่อ่านแล้วกันนะคะ ไปดูกันนะคะ มีอะไรบ้าง โอ้โห แมปมีเท่านี้เหรอ อ้าว ทำไมกันเนี่ย งั้นวันนี้เราเล่นแบบนี้แล้วกันนะ นี่ แบบนี้เลย ถ้าทุกคนเคยเล่นแล้วคอมเมนต์มาว่า มันเล่นยากนะ ก็ ยังไม่เคยลองก็เล่นไปก่อนแล้วกันนะ ทำไมตัวเราซ้อนกับผู้ชายเยอะจังวะ มีคนขอเป็นเพื่อนกันปะเนี่ย งั้นเราไม่อยากไปสนใจเลยค่ะ โอ้ย ทำไมซูมออกไม่ได้ อ๋อ เราได้ของมาใหม่ด้วยว่ะ นี่นะคะจะเป็นรูปรางวัลนะคะ ถ้าได้ของมาใหม่มันจะเป็นรูปรางวัล เห็นไหมคะข้างบนนะคะ เพราะว่าเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ อ้าว ที่ถ่ายเราไปไหน อ๋อ ที่ถ่ายเราอยู่ตรงงั้นเราเข้าแมปตรงกลางกันเหมือนกับผู้ชายนะคะ เพราะว่าเราอยากเล่นแบบนี้พอดีเลย โอ้ย หน้าแมปนะคะเนี่ย อยากลองเล่นหน้าแบบอยู่ จะได้แบบรู้ว่ามันยากเท่าไหนอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ย อะ เกือบ ชึบ เอาล่ะ โอเคนะคะ เราก็หลบมาได้อย่างเร็ว สปีดรันเลย กระโดดขึ้นไปเลยสิ อย่าไปสนใจใคร อ้า เกือบตก <laughs> ว้าวว้าวว้าวตกตก ตกละ เราชอบตกนะคะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้เราจะอารมณ์เสียให้ทุกคนเห็นหรือเปล่านะ เพราะบางครั้งก็อารมณ์เสียเป็นเฮ้ยกระโดดเอง เมื่อกี้มันกระโดดเอง โอเคค่ะ ถ้าถามว่าเราอยู่กับใคร เราอยู่กับยายนะคะ แม่อยู่กรุงเทพ โอ้ยโอ้ยเจ็บ ยายชอบให้เราทำคลิปนะคะ ตั้งแต่รู้ว่าเรามี เรียกว่าอะไรนะ ช่อง ยายก็จะให้เราทำช่องไปเยอะๆเลยนะคะ จนได้โล่ทอง หรือเพชร YouTube นะคะ จนกว่าจะได้เพชร YouTube เนี่ย โอ้โห โอ้ยแปดจังเตือนตก เกือบไปแล้ว อ้าว ทำไมไม่ขึ้นล่ะ อ้าว เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ย เพื่อนเป็นไรมากเลยนะ เอาเพื่อนมาแล้ว นั่นไม่ใช่เพื่อนผู้ชายไม่ใช่เหรอ สงสัยน่าจะออกแบบ งั้นเราก็เดินก่อนเพื่อนเลยแล้วกันเนาะ อย่าไปสนใจมัน จะสนใจทำเพื่ออะไรล่ะ คนเล่นนะไม่ใช่ คนอื่นเล่น ถ้าคนอื่นเล่นบางคนก็อาจจะชอบเราเพื่อนก็ได้ ถ้ามีเพื่อนนะ แต่เราจะไม่ได้ชวนเพื่อนมานะคะ ปกติเราก็ไม่ค่อยชวนเพื่อน โอ้ยตก มาดูกันว่ามันมาจริงๆไหม โอ้โห นี่มาแล้วนะคะ แอบนี่อ้าว เอ้ยเดี๋ยว อะไร สงสัยเมื่อกี้น่าจะตาฝาดไปเองแหละค่ะทุกคน อ้าว โอเคค่ะทุกคนขอจบคลิปเท่านี้นะคะ อ้าว ที่ถ่ายเราไปนะ แป๊บนึงนะคะทุกคน อ้าว นี่ ขอจบคลิปเท่านี้นะคะ เดี๋ยววันหน้านะคะ จะมาทำมัดให้ดูค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย